ผลไม้สุดแปลกที่มีรูปร่างคล้ายกับเกล็ดงู เป็นผลไม้พื้นเมืองของประเทศอินโดนีเซีย มีรสชาติเปรี้ยวอมหวาน มีกลิ่นหอมและกรอบ ในไทยนิยมปลูกกันมากในภาคใต้ เปลือกมีหนามแหลมเล็กๆ ลักษณะคล้ายเกล็ดของงู จึงได้รับฉายาว่า Snake Fruit เป็นผลไม้ที่เหมาะกับการลดน้ำหนัก แก้กระหาย และเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว แล้วเพื่อนๆคิดว่ามันเหมือนหนังงูหรือเปล่า คอมเมนต์กันมาหน่อย นี่คือหนึ่งในผลไม้ที่ได้รับขนานนามว่าผลไม้ของพระเจ้า เป็นผลไม้แปลกที่แปลกมาก มีรูปร่างกลมรี เปลือกบางเรียบ มีรสชาติหวาน มีถิ่นกำเนิดแถบอเมริกาใต้ โดยเฉพาะในเปรู ชิลี และเอกวาดอร์ ซึ่งมีชื่อว่าเปปิโนเมลอน ซึ่งคนนิยมนำมาทำเป็นสลัดทำน้ำผลไม้ หรือทานสดๆ มีวิตามิน A B C และ K ที่ช่วยลดปัญหาผิวต่างๆ ได้ ผลไม้ที่ถูกจัดให้เป็นหนึ่งในผลไม้อันตราย เป็นพืชที่มีถิ่นกำเนิดทางตะวันตกของแอฟริกา และเป็นผลไม้ประจำชาติของประเทศจาเมกา ถูกจัดให้เป็นหนึ่งในอาหารที่อันตราย แต่ก็ยังเป็นที่นิยมอยู่ ถ้ากินไม่ถูกวิธีอาจทำให้อาเจียน และถึงขั้นเสียชีวิตได้ ผลไม้ชนิดนี้มีชื่อว่าแอคคี วิธีกินที่ปลอดภัย ต้องรอให้ผลสุกจนเป็นสีแดง ผลิออกจนเห็นเม็ดในสีดำ แล้วค่อยนำส่วนที่เป็นสีขาวเหลืองมาปรุงเป็นอาหาร เพื่อลดความเสี่ยงจากสารพิษที่มีในผลดิบ นี่คือเจ้าผลไม้เยลลี่ เจ้าเยลลี่ชนิดนี้มีต้นกำเนิดในประเทศจีน แพร่หลายไปยังเกาหลีและญี่ปุ่น โดยวิธีการทำคือนำผลไม้ชนิดนี้ไปปอกเปลือก แล้วไปแขวนไว้ในที่ที่มีอากาศถ่ายเท ใช้เวลานานนับเดือน เพื่อให้ผลไม้สูญเสียน้ำและเนื้ออ่อนตัวลง ซึ่งมีชื่อเรียกว่าลูกพลับแห้ง รสชาติหวานและเหนียวนุ่ม ผงแป้งขาวๆที่เกาะอยู่นั้นคือน้ำตาลธรรมชาติ ยิ่งมีแป้งขาวเกาะมาก แสดงว่าลูกนั้นยิ่งหวาน แถมมีประโยชน์เยอะช่วยบรรเทาอาการท้องผูก